สวัสดีค่ะ จอยนะคะ จากร้านกระเป๋า Coach by imshopping ค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวรุ่นที่ทุกคนต้องมีสักใบหนึ่งนะคะ ในชีวิตนี้ละกันเนาะก็จะเป็นกระเป๋าโค้ชนะคะ เป็นกระเป๋าเงินใบยาวนะคะ รุ่นซิปรอบแบบนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรายังไม่เคยรีวิวรุ่นนี้เลยทั้งๆที่เป็นรุ่นที่ขายดีตลอดของทางร้านนะคะ แล้วก็จะบอกว่าในส่วนของกระเป๋าเงินซิปรอบของโค้ชเนี่ยเปลี่ยนมาหลายเเขาเรียกว่าอะไรอะหลายรูปทรงแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นแบบเนี้ยแต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่มีสายคล้องแขนให้เนาะก็จะเป็นหัวซิปไปเลย หรือว่าทรงบางทีก็เป็นเหลี่ยมอาจจะไม่ได้โค้งแบบนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นคอลเลกชันล่าสุดนะคะ หรือว่าเป็นรูปทรงที่ที่กำลังขายอยู่ณตอนนี้นะคะ นั่นก็คือกระเป๋าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ขนาดของกระเป๋าเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นิ้วนะคะ ตรงนี้นะความยาวอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นิ้วค่ะ สายนะคะเขาจะมีสายคล้องแขนให้หนึ่งเส้นแบบนี้ ซึ่งตัวสายเนี่ยจะมีหัวเกี่ยวแบบนี้นะคะ สามารถถอดสายออกจากหัวเกี่ยวซิปได้เลยแบบนี้นะคะ เผื่อว่าใครไม่ชอบสายนะคะ ส่วนด้านในนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนี่ค่ะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ คือจะมีช่องซิปตรงกลางนะคะ สามารถใส่เหรียญได้เนาะ แล้วก็จะมีช่องใส่บัตรทั้งหมด สิบสอง ช่องนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่มีบัตรมากกว่า สิบสอง ช่องเนี่ย ก็สามารถใส่ตรงนี้ได้นะคะ สามารถใส่ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนเงินนะคะ สามารถใส่แบงค์พันได้ ห้าร้อย ได้ ใส่ได้เป็นแสนเลยนะคะ แล้วก็สำหรับบางท่านที่ใช้มือถือเนาะเป็นพวก สิบเอ็ด สิบเอ็ด Pro อะไรพวกนี้ค่ะ สามารถใส่ได้ แต่ว่าเคสต้องไม่หนามากนะคะ ส่วนสีของใบนี้หลายท่านก็จะถามเข้ามาตลอดว่า ตอนนี้มีสีพร้อมส่งอะไรบ้างนะคะจอยก็จะบอกว่าสีเนี่ยที่เป็นสีคลาสสิกอยู่แล้วเนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ก็คือจะเป็นสีน้ำตาลเข้มกาแฟนะคะ น้ำตาลอ่อนคาราเมลนะคะ หรือว่าสีน้ำตาลขอบดำหรือว่ามีสีขาวครีมนะคะ ซึ่งตอนนี้ของเราหมดไปแล้วเนาะ หรือว่าจะเป็นพวกสี seasonal ที่ออกมาในแต่ละคอลเลกชันนะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นสีชมพูอมพีชนะคะ สีแดงนะคะ แล้วก็สีฟ้านั่นเองนะคะ ด้านในของแต่ละสีเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ เมื่อกี้เราดูอันนี้ไปข้างในจะเป็นสีพีชใช่ไหม เราลองมาดูสีแดงนะคะ สีแดงด้านในก็จะเป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ นี่เลยแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่อะไหล่เนี่ยก็จะมีทั้งอะไหล่เงิน แล้วก็อะไหล่ทองนะคะ อย่างเช่น สีฟ้าใบนี้นะคะ ก็จะเป็นอะไหล่สีเงินแบบนี้นะคะ ด้านในของสีฟ้าก็คือเป็นสีฟ้านะคะ แบบนี้เลย แบบนี้ค่ะ แล้วก็ราคาของใบนี้ก็จะอยู่ที่ สามพัน ต้นๆนะคะ จนถึง สามพัน ปลายๆ ก็คือแล้วแต่เลยว่าในในแต่ละสีที่ออกมาเขาจะทำราคาออกมาเท่าไหร่ แล้วก็ขึ้นอยู่กับความหายากของแต่ละสีด้วยณเวลานั้นนะคะ ราคามันก็จะดิ้นอยู่นิดนึงหลัก ส องถึงสามร้อย บาท แต่ละรอบจะไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหากระเป๋าเงินที่สามารถใส่ของใส่บัตรใส่เงินได้ครบทุกอย่างเนี่ยแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ ใบยาวซิปรอบของ Coach นะคะ นอกจากนั้นยังมีสายคล้องแขนให้อีกหนึ่งเส้น ซึ่งถ้าเราไม่ใช้กับใบนี้เราจะถอดไปใช้กับกระเป๋าใบอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ใครสนใจก็คือสามารถสอบถามได้ทางไลน์เลยนะคะ ว่าตอนนี้จอยมีสีอะไรพร้อมส่งบ้างนะคะ บางช่วงเนี่ยมีเป็น สิบยี่สิบ สีเลยนะคะ ก็สามารถแอดไลน์นะคะ เดี๋ยวขึ้นไลน์ขึ้นให้ด้านล่างนี้เนาะสามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ หรือว่าฝากเข้ากลุ่ม ไลน์ Square นะคะ ฝากติดตามทาง Facebook Instagram แล้วก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะคะ ใต้คลิปนี้ว่าอยากให้จอยรีวิวรุ่นไหนต่อไปนะคะ แล้วก็ฝากติดตามวิดีโอตัวอื่นๆทาง YouTube ของร้านเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
One look and I breathe. One touch.